จะดีกว่าไหม ง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ มาค่ะ มากับเมนูง่ายๆ มากับเมนูคุ้นเคย นี่เลยค่ะ ไข่เจียวสตอ อ้าวง่ายเข้าไปใหญ่อีก กินสตออย่างไรไม่ให้ปากเหม็น <laughs> ไม่ให้ปากเหม็น ไม่ให้ลมหายใจเหม็นนะคะ มีวิธีค่ะ ต้องกินคู่กับสิ่งนี้หลังจากกินสตอเสร็จสับเรียบร้อยปุ๊บให้กินมะเขือเปาะเข้าไปลองดูนะคะ ฉีกจะไม่ค่อยเหม็นมาก กลิ่นปากลมหายใจนี่จะแบบว่าเฮ้ยเหมือนฉันไม่ได้กินสตอเลยลองดูไม่เชื่อลองดูนะคะ แน่นอนค่ะ การก็จะใช้สตอแกะเป็นเม็ดๆแบบนี้นะคะ สตอถ้ามันเหี่ยวๆอะค่ะ แกะแช่น้ำเย็นไว้เลยค่ะ มันก็จะตึงๆแบบนี้นะคะ จะหั่นเม็ดหนึ่งหนึ่งเม็ดหนึ่งมันจะเป็นประมาณนี้ เราจะหั่นท่อนเป็นเสี้ยวๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ การก็จะหั่นแบบหั่นมั่งไม่หั่นมั่งแบบคละเคล้า ก็ประมาณว่ากินเจอแบบชิ้นเล็กมั่งชิ้นใหญ่มั่ง สนุกค่ะเหม็นมากเหม็นน้อยสลับกันไปเสร็จแล้วมันก็ไปรวมกันมันก็เหม็นมากอยู่ดี <laughs> นี่เลยค่ะ การเตรียมไว้นะคะ ประมาณ1ขีดค่ะ ไข่ไก่ค่ะ3ฟอง ไปค่ะ ลงมือทำไข่เจียวกินข้าวอร่อยๆกันค่ะหอมๆกันนะคะทำกันแบบง่ายๆเนาะก็ไข่เจียวธรรมดานี่แหละ บางทีได้สตอมาเงี้ยนึกไม่ออกจะทำเมนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เมนูนู้นก็ทำแล้วเมนูนี้ก็ทำแล้วเบื่อนี่เลยค่ะ เมนู basic basic เลยค่ะ จับมาเลยไข่เจียวสตอค่ะหยอดน้ำปลาลงไปนิดนึงเพิ่มความหอม ตีค่ะ ตีไข่ให้เข้ากันแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่สตอลงไปค่ะ นี่เลยค่ะ ไปค่ะ ลงมือเจียวกันค่ะอ้าวหันไปดูข้าวเสียบแล้วหรือยังนะคะ <laughs> บางทีอ้าวเจียวไข่มาอ้าวข้าวยังไม่ได้เสียบโอ้โหเสียรมมันเสียรมไปค่ะ ไปเสียบข้าวก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปเจียวไข่กันค่ะ กระทะตั้งเตา รอกระทะแห้ง รอกระทะร้อน หลังจากนั้นเราจะใส่น้ำมันลงไปนะคะ พอประมาณค่ะ นี่เลยค่ะ น้ำมันค่ะเจียวไข่แบบไม่อมน้ำมันนะคะ การจะใส่น้ำมันลงไปเยอะเลย ให้ดูน้ำมันตั้งแต่ทีแรกนะคะ เอาแค่น้ำมันพอร้อน การจะใช้ไฟกลางๆในการเจียวไข่นะคะ การก็จะใส่ไข่ลงไปเลย กวนตรงกลางแบบนี้นะ ตอนที่ว่าไข่ยังไม่เซ็ตตัวค่ะ ใช้ส้อมกวนแบบเนี้ย ให้ไข่ตรงกลางมันสุก โอเค ประมาณนี้ค่ะ เมื่อไข่เซ็ตตัวก็หยุดค่ะ รอให้ไข่ส่งกลิ่นหอมโชยขึ้นมาแสดงว่าด้านล่างนะคะ เขาได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราค่อยกลับด้านกันค่ะ อาจจะใช้วิธีการโยกนิดๆแบบนี้ได้นะ ให้ไข่ด้านในมันไหล ให้มันสุก ใช้ตะหลิวนะคะ ลองแซะๆดูค่ะ เจียวไข่แบบนี้เนาะ ต้องใจเย็นๆค่ะ ประมาณนี้นะคะ ไข่ด้านล่างเหลืองแล้วค่ะ กลับด้านค่ะ นี่สวยอ่ะ หอมมาก ค่ะ ทีนี้ขึ้นอยู่กับความชอบแล้วนะคะ อยากจะให้ไข่อ่ะกรอบมากกรอบน้อยขนาดไหนนะคะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ ค่อยๆลมไปนะคะ ของการประมาณนี้พอแล้วค่ะ ก็จะเอาขึ้นเลยนะคะ นี่ค่ะ ไข่เจียวลงจานเรียบร้อยแล้วค่ะ ว้าว สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ให้สังเกตน้ำมันนะคะ น้ำมันพร่องไปนิดเดียวเองค่ะ นี่ก็จะได้ไข่เจียวแบบนี้เลยค่ะ ไม่เลี่ยนน้ำมันแน่นอนนะคะ ลองทำกันดูค่ะ นะข้าวสวยร้อนๆมาค่ะ น้ำพริกผัดมานะคะ ค่ะ กินคู่กันรับรองค่ะ อร่อยเพลินพุงแน่นอนจ้า ค่ะ ง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ